สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแฟชั่นนะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อของ Inforce นะครับเป็นล้อแฟชั่นของ Inforce นะครับก็เป็นล้อขอบ ยี่สิบ นะครับสเปค ห้า รูมาตรฐานนะครับคุณลูกค้าสามารถซื้อไปใส่พวกรถรุ่นใหญ่ได้เลยนะครับมีอะไรบ้างก็เอาผ่านเวลไฟแคมรี่แอคคอร์ดพวกนี้ใส่ได้หมดนะครับห้ารูมาตรฐานนะครับใส่โคโรล่าคอร์สก็ได้ถ้าชอบนะครับข้อดีนะครับของล้อพวกนี้นะครับคือมันจะได้ล้อหน้ากว้างนะครับที่ล้อเดิมยังกว้างไม่ถึงนะครับแต่ความแข็งแรงอันนี้ก็ไปลุ้นเอานะครับแล้วแต่งานนะครับแล้วแต่ว่าแท้มากน้อยนะครับอ่าก็คือว่าพวกนี้ก็คือคุณภาพตามราคานะครับล้อแท้แบรนด์ดีๆราคาก็เหยียบแสนก็มีนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับไปดูหลังล้อนะตัวนี้นะครับเป็นล้อนะครับขอบยี่สิบนะครับกว้างเก้านิ้วครึ่งนะครับกว้างเก้านิ้วครึ่งนะสเปคเขาเขียนเลยนะครับห้ารู หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสาม นะครับออฟเซ็ตนะครับอยู่ที่สามสิบแปดนะครับออฟเซ็ตอยู่ที่สามสิบแปดนะนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นล้อที่งานใช้ได้นะครับจุกลมหลบอยู่ข้างในนะครับเท่เลยนะครับตัวนี้นะครับลูกค้าท่านใดสนใจทักมาได้นะครับผมบอกได้เลยล้อขอบใหญ่ๆแบบนี้ถ้าคุณไปเบิกใหม่วงหนึ่งนะครับหลายพันเผื่อๆเกือบหมื่นนะครับเวลาซื้อกันทีเปลี่ยนกันทีขอบใหญ่ๆแบบนี้ต้องมีเงิน สี่หมื่น บวกลบแน่ๆนะครับเพราะเจอยางอีกนะครับแต่ถ้ามาซื้อร้านเราราคาถูกลงเยอะแล้วนะครับเพราะว่าผมเทิร์นมานะครับก็ส่งต่อให้สำหรับพี่ๆที่มองหานะครับอยากได้ล้อแฟชั่นขอบพิเศษไปใช้งานช่วงสงกรานต์แล้วกันนะครับเพราะกำลังจะถึงแล้วนะครับสนใจทักมาได้เลยนะเรามีชุดเดียวเท่านั้นนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมานะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ